ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ได้ลุกจากที่ เราก็รู้จักทำความเข้าใจ ลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบัน แล้วก็รู้ตัวให้ต่อเนื่องเป็นลักษณะอย่างนี้ การเจริญสติเข้าไปอบรมใจของเรา เข้าไปวิเคราะห์ใจของเรา จนใจของเราคลายออกจากความหลงหรือว่าแยกรูปแยกนาม ตามเห็นความเป็นจริงได้ เราก็จะมองเห็นหนทางเดิน หนทางเดินในที่นี้หมายถึงทางด้านจิตวิญญาณ เดินด้วยสติเดินด้วยปัญญา เดินทางสมมุติวิมุตติ เราก็ต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างหมด ที่ท่านบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของตัวเรา เราไม่แก้ไขเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเรา ใจของเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่ามีทิฏฐิมีมานะ ใจของเรามีกิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียด เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปเห็นเหตุเห็นผลชี้เหตุชี้ผล จำแนกแจกแจงให้ชัดเจนว่า เป็นอย่างไรไปอย่างไรมาอย่างไรทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง หลงคำว่าหลงหลงกี่ชั้น ใจนี่หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดหลงอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ทีนี้ก็หลงมาสร้างภพมนุษย์นี่เขาเรียกว่าภพมนุษย์ร่างกายของเรานี่เขาเรียกว่าภพมนุษย์ เขาเรียกว่าขันธ์ห้า แล้วก็มายึดติดในภพนี้แล้วก็ขณะมีกายอยู่เขาก็เกิดต่อเป็นธาตุกิเลสต่อกิเลสก็มี หลายชนิดกิเลสหยาบกิเลสละเอียด ทุกอย่างแม้แต่ความเกิดก็เป็นกิเลสเป็นกิเลสอันละเอียดที่สุด ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิด เรามาเจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร การดำเนินชีวิตอย่างไร การเจริญสติ เป็นอย่างไรการสร้างบารมีความเสียสละเสียสละทั้งภายนอกภายในการมีการเป็นการไม่มีการไม่เป็น ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องศึกษาให้ละเอียดขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ถ้าหมดลมหายใจก็มีแต่เรื่องบุญเรื่องบาป วันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนนี้มี เดือนหน้ามีภพนี้มีภพหน้ามีหมด ถ้าเราเข้าใจมารีบแก้ไขตัวเราเสียขณะที่ยังมีกำลังยังมีลมหายใจอยู่ มองเห็นหนทางเดินว่าขณะนี้ใจของเราปกติใจของเราสะอาดใจของเราบริสุทธิ์กิเลสตัวไหนที่ยังค้างๆอยู่เราก็พยายามรีบแก้ไขประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์สูงสุดประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล ไม่ว่าพระวายมวชีก็ต้องพยายามกันอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลาพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องชีวิต คำว่าอัตตาอนัตตาในหลักธรรมเป็นอย่างไรอนิจจังทุกขังอนัตตาในกายในใจของเราเป็นอย่างไร สมมุติวิมุตติเป็นอย่างไรท่านวางแนวทางเอาไว้หมดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดอยู่ชั้นไหนชั้นไหน ลักษณะของการเจริญสติกายวิเวกใจวิเวกเป็นอย่างไร กายทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร ตนเป็นที่พึ่งของตนได้อย่างไร นี่แหละเราพยายามแก้ไขเป็นที่พึ่งในระดับของ สมมุติในระดับของวิมุตติโลกธรรมก็อยู่ด้วยกันธรรมกับโลกก็อยู่ด้วยกันกายของเรานี่แหละก้อนโลก ใจของเรายังเป็นโลกอยู่เราต้องพยายาม เดินปัญญาคลายความหลงใจถึงจะตกกระแสธรรม ละกิเลสได้หมดใจก็จะเป็นองค์ธรรม ในความว่างนั้นมีความบริสุทธิ์อยู่ ใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ไม่เกิด เป็นใจเป็นธาตุรู้สติเป็นผู้รู้ ผู้รู้อยู่ในตัวของเราสองผู้รู้ แต่เวลานี้ ใจของเราเป็นผู้รู้ทั้งรู้ทั้งหลงรวมกันไปเพราะว่ากำลังสติของเรา ไม่มีไม่เพียงพอที่จะไปอบรมใจไปแก้ไขใจของเราได้ ถ้ากำลังสติของเรามีเพียงพอจำแนกแจกแจงชี้เหตุชี้ผล จนใจมองเห็นความเป็นจริงได้ท่านถึงว่าตนเป็นที่พึ่งของตนตนตัวแรกคือตัวสติที่เราสร้างขึ้นมา จนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ชี้เหตุชี้ผลว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรละอะไรควรเจริญ อะไรควรดำเนินก็ต้องพยายามกันนะไม่ว่าพระวายมวชี ไม่ว่าจะอยู่ในอริยบทไหนให้รีบแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเป็นเรื่องของเราทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องของเราพยายามเดินให้ถึงจุดหมายบุญสมมุติเราก็ทำให้ดีที่สุด เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยให้บุญมากบุญน้อยทำมากทำน้อยก็เป็นของเรา เห็นคนอื่นทำเราก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วย เราก็มีส่วนแห่งบุญ สร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดี ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ